สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาขุดอะไรกันคะ จะมาขุดกระชายค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำกระชาย น้ำผึ้งมะนาว เราจะทำไว้กินกันช่วงนี้ก็เอ่อโควิดกำลังระบาดเนาะ เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราจะได้ไม่เป็นหวัดเป็นไข้กันนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ เย้กระชายเราก็เดี๋ยวเราเอาเกิน
วางไว้ตั้งวางไว้วางไว้
โอ้โห
กำลังออกต้น
ต้นกระชายอ่อนนี้ก็กินได้นะ
อืม กินกับน้ำพริก
จิ้มน้ำพริกก็อร่อยดี
พี่น้องพี่อร่อยมาก
ระวังหัวนะจ๊ะ
ไปทางนู้น
คุณทีเดียวขึ้นมาขับพูดเลย
นี่ใครจะตอดตอนเราจะตอด
ทำบ้างเลย
อืม
โอ้โหหัวเยอะมากเลย อันนี้เป็นกระชายแดงนะคะ
อืม
ที่ใช้ทำเอ่อ
น้ำจีนเหรอ
เอ่อใช้ทำน้ำยาขนมจีนทำกับข้าวทั่วไปนะคะ
อืม
กระชายตัวนี้เป็นกระชายที่นิยมกินกันอ่ะใส่ไว้ในนี้ว้าว
อืม ต้นอวบมากเลยอะ
อืมอยู่ลึกมากเลยสับไปกันหน่อยแล้วปะสับโดนโดนอันนั้นมันน่ะโดนเง่าไอ้นี่ใช่
อืม
อะไรลูก
เลือแป้งผัด
ไม่ผัด
อยู่ก้อนหิน
มีค่ะ
อู้เสีย ต้นอ่อนมันอ่ะเอาไปกินนะเนี่ย
อืม
จิ้มน้ำพริกเออหนูจิ้มน้ำพริกกินดีกว่า
สวยๆ อืม
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ปลูกต่อ
ใช่หัวมันไหม
อืม
ยึบ สวยมาก
ไม่อยากเผลอจับหักไอ้ไอ้หัวมันจะขาดแล้ว
อืม สวยมากเลยค่ะ
ดูสิคะสวยมากเลย โอ้ขาด
ขาดเนี้ย
ต้นไอ้ไอ้ผมงอกไอ้ไอ้อ่อนไง
อืม
สดแรงคอยวีนะ เยอะเสีย ไม่สมบูรณ์ โอเค
โอ้
อร่อยอร่อย
หืม
อืม สวย
หักหักยอดออกอืม อืม
อืม สวยค่ะ สวยมาก
ไปตักให้ลูกรู้ขนาดนั้นเลย
ดูค่ะ ผักเยอะมาก สวยด้วยค่ะ ยอดมะรุมนะคะ อืม
มีบอ
นี่หัวหนึ่งดูสิว้าวสุดยอดเลยอ่ะ
สวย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  สวยมากค่ะ โอ้ ดูต้น อวบมาก ดูชัดๆค่ะ อือหือ ต่อไปก็ไปเก็บมะนาวกันนะคะ สูงสูงนู่นน่ะ เหลืองเหลือง
เออ
ตะกร้าเลยค่ะ ในๆก็ลูกเยอะนะคะ นี่ไง
ไหนหล่นไปตรงไหนเมื่อกี้
นั่นไง
อืมไป
ไปค่ะ
ได้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เราขุดมาเมื่อสักครู่นะคะ เอามาล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ทั้งกระชายทั้งขิง นี่มะนาวก็จากสวนเราเอง มีน้ำผึ้งค่ะ อันนี้เราซื้อมานะคะ น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำสะอาดสองขวด วันนี้เราจะทำให้คนในครอบครัวทานนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้พวกเรานะคะ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดหนักเหลือเกินค่ะ แล้วก็จะได้ให้พวกเด็กๆได้ทานกันด้วยนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ หั่นกระชายกันก่อนนะคะ หั่นประมาณขนาดนี้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเครื่องปั่นแล้วกรองน้ำนะคะ ทำเป็นน้ำกระชายสดค่ะ
มันจะเป็นขั้นตอนการกรองนะคะ
อืมกรองน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราปั่นที่เหลือให้หมดเลยค่ะ ปั่นที่เหลือให้หมดเลย ออกออกเดี๋ยวค่อยมากรอง ต้องผ้าขาวบางด้วยนะเนี่ย มันต้องกรองสองสามรอบอ่ะ
อืม เอาช้อนมา ช้อนยาว
ต้องกรองหลายๆรอบเลยนะคะ เพื่อให้ตะกอนและเศษเนี่ยมันออกให้หมด
อืม
หอมมากเลยค่ะ
นี้จะเป็นขั้นการขั้นตอนกรองนะคะ
ต้องกรอง สองถึงสาม ครั้งนะคะ ให้ตะกอนแล้วก็ให้เศษ เอ่อของหัวกระชายเนี่ย
เดี๋ยวมาพอดีเลย
ออกให้หมด
อืม
ให้มันได้แต่น้ำ เราใช้ผ้าขาวบางช่วยกรองนะคะ มันจะได้กรองได้ละเอียดหน่อย เพราะตัวตะแกรงเนี่ยมันมันก็ยังห่างกว่าผ้าขาวบางอ่ะ เดี๋ยวเราจะกรองอีกรอบหนึ่งใส่หม้อนี้นะคะ เราต้องช้อนฟองออกด้วยนะคะ เพราะว่าฟองเนี่ยมันจะทำให้มีรสขม จะมีรสขมของกระชายนะคะ เวลากินเข้าไปคือมันจะได้รสชาติที่มันแบบ มันทำให้ทานยากค่ะ ต้องช้อนฟองออกนะ เพราะว่า กระชายนี่จะมีฤทธิ์ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกสรรพคุณตบท้ายนะคะว่ากระชาย เนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้าง แล้วก็มีโทษยังไงบ้าง กระชายที่เราใช้นี่เป็นกระชายแดงนะคะ กระชายแดงที่ใช้ทำ ทำกับข้าวทำอาหารนี่แหละค่ะ
ต่อไปก็หั่นมะนาวเลยนะคะ เป็นซีกๆค่ะ
อันนี้เราจะทำเป็นแบบว่าชงทีละแก้วที่จะกินนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ทำใส่ทั้งหมด
อืม
เพราะทำใส่ทั้งหมดบางทีเรากินไม่ทันเนาะ พอเรากินไม่ทันบางทีมันอาจจะเสียได้
อือฮึ
ก็คือพวกมะนาวน้ำผึ้งถ้าเราจะทาน ก็ให้เราปรุงเอาตามรสชาติที่เราต้องการนะคะ ชอบแบบเออเปรี้ยวมากหน่อย เราก็ใส่น้ำมะนาวให้มากหน่อย แต่ถ้า เราทานแบบนี้ได้เลย ทานน้ำกระชายสดแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม ก็ทานได้เลยค่ะ สำหรับผู้ใหญ่ที่ที่ทานได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆก็คือเราจะเสริมน้ำมะนาวกับน้ำผึ้ง แต่ถ้าผสมน้ำผึ้งได้จะดีมากค่ะ เพราะว่าตัวน้ำผึ้งเนี่ยมันจะเข้าไปในร่างกายเราแล้วจะช่วยทำให้ร่างกายเราดูดซึมพวกสมุนไพรได้ง่ายขึ้น ดูดซึมสารอาหารเข้าไปเสริมสร้างอะไรในร่างกายได้มากขึ้นนะคะ ก็คือตัวน้ำผึ้งเนี่ยค่ะเราก็จะย่อยง่ายด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติดูเลยนะคะ ใส่นิดนึงเนาะ น้ำกระชายทานตอนเช้า ตื่นเช้ามาแล้วเราทานจะดีต่อสุขภาพมากนะคะ เพราะว่าร่างกายจะได้ดูดซึมเอาไปใช้ได้รวดเร็ว แต่ถ้าเราทานหลังอาหารหรืออะไรมันก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่จะไม่ดีเท่าที่เราทาน ตอนเช้าช่วงท้องว่างด้วย
ช่วงเช้า ใส่ประมาณไหนคะช้อนชาไหม
อืมประมาณ
หรือวัด
ตวงสักหน่อยก็ได้ค่ะ นี่ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งซีซีเหรอ โอ้ ถ้าหนึ่งซีซีนี่ก็หวานนะ
อืม
หวานมากเหมือนกันนะ
มันเป็นมิลลิลิตร
หนึ่งมิลลิลิตรเหรอหนึ่งมิลลิลิตร
อันนี้สิบสิบ เกือบสิบมิลลิลิตร
บอก
อืม อ่ะลองลอง
น้ำ ใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงนะคะ อันนี้เราไม่ชอบเปรี้ยวมากใส่ น้ำผึ้ง หอมมากเลย คือน้ำขิงมาอบ คือไม่ต้องบอกวิธีทำหรอกน้ำขิงอ่ะ ได้เวลาชิมรสชาติแล้วค่ะ เอาออกก่อนนะ อืมรสชาติดีค่ะ ไม่เผ็ดอย่างที่คิดตอนแรกคิดว่ามันจะเผ็ดนะ หอมกระชายแล้วก็หวานน้ำผึ้งเปรี้ยวมะนาว
น้ำผึ้ง ตัดกันดีไหมคะ
อืม ดีค่ะ
ทานง่ายไหม
ทานง่ายมากเลย เด็กน่าจะทานได้ค่ะ ดีนะคะ มุกชิมเลยลอง อ่ะพี่มุกลองชิมดูสิคะ
ชิมดูนะคะ
อืมชิมดูว่าอร่อยไหมเนาะ
หอมอะค่ะมีกลิ่นน้ำผึ้งด้วยหอมมากเลย
อืม
อืม อร่อย อร่อยจริง ทานง่ายมากค่ะ คือมันจะมีรสหวานนิดๆแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวเยอะๆได้นะคะ
อืม ค่ะ
อืม ถ้าเด็กๆกินน่าจะชอบ
ใช่
อืมแต่ต้องให้เด็กๆลองชิมด้วยนะคะเดี๋ยวเด็กๆกลับมา ให้เด็กลองชิมค่ะ อืม รสชาติดีมากค่ะ นี่นะคะ
สมุนไพรต้านโควิดค่ะ เรามาพูดถึงสรรพคุณของกระชายกันนะคะ ที่เราเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมาพูดสรรพคุณของกระชายคร่าวๆนะคะ กระชายที่เราทำกับข้าวกันอยู่ทุกวันนี้นะคะที่เราปั่นทานกันด้วยเนี่ยคือว่าประโยชน์ของมันเนี่ยจะช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะที่มีแผลในกระเพาะอาหาร มันก็จะช่วยสมานแผลได้ แล้วก็ รักษาพวกคนที่เป็นกลากเป็นเกลื้อนบนหนังศีรษะก็ช่วยได้นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นยาบำรุงหัวใจชั้นเลิศเลยค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะเราทานบ่อยจะดีมากนะคะ เพราะว่ามันจะช่วย เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราไม่ให้เราเป็นหวัดง่าย ยิ่งในช่วงนี้เนี่ยคือโรคระบาดก็ค่อนข้างหนัก ถ้าเราทานได้เยอะๆก็จะดีนะคะ ทานได้ทุกวันก็จะดีมากเลย ก็จะทำให้เราร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้นนะคะ ก็สรรพคุณของเราก็มีคร่าวๆแค่นี้ค่ะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Emmy Pyd ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ